สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้ผมจะมาเล่น เวอร์จิลผู้ข้ามมิติ rank EX ให้ดูนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ จริงๆแล้ว ID ผมเนี่ยไม่มีเวอร์จิลผู้ข้ามมิตินะครับแบบ rank EX เนี่ยไม่มีนะครับ อันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากน้องชายนะครับ ก็ให้เอา ID มาเล่นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้องชายเนี่ยต้องการจะขาย ID เพราะว่าไม่มีเวลาเล่นนะครับ ผมก็เลยโอเค เดี๋ยว พี่เอามารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีคนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเล่น โหมด co-op ก่อนดีกว่าสักหนึ่งตา แล้วเดี๋ยวหลังจากที่จบ co-op แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดของตัว ID นี้นะครับ ก็แน่นอนว่า ID นี้เนี่ยก็ rank EX แล้วก็อาวุธประจำตัวเนี่ย4ดาวนะครับ rune level 5ทั้ง3เม็ดนะครับ เต็มแล้ว ที่ดูแล้วน่าจะต้องเปลี่ยนอาจจะมีการ์ดเวทนะครับ การ์ดเวทอาจจะไม่ถูกใจ บางคนนะฮะ แต่ว่าการ์ดเวทก็ฟาร์มยากนะครับ ก็ฟาร์มยากนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวรออีกคนนึงนะครับ ผมเนี่ยจริงๆตอนแรกก็วางแผนไว้ว่าหลังจากที่ทำตัวหลอดสายฟ้า full แล้วนะครับ ผมจะมา อัพตัว จะมาทำตัวเวอร์จิลผู้ข้ามมิตินะครับ แต่ว่าตัวนักสืบตำนานก็ มาข้ามเวลามาก่อนนะครับ ผมก็เลยไปกดนักสืบตำนานนะครับ แต่เวอร์จิลผู้ข้ามมิติมันก็ยังเล่นสนุกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่า damage จะแบบไม่ได้หวือหวาเหมือนกับนักสืบตำนานเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราใช้ ulti แล้วมันติด cri นะฮะ damage ก็ฮุบๆเหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่า เรียกว่ายังไงดีเน้นทีเดียวก็จริง แต่ว่าเอาหนักๆเลยประมาณนั้นนะฮะ สมัยก่อนตอนที่ผมเริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ย คือผมก็กดเวอร์จิลผู้ข้ามมิติมาเป็นตัวแรกเลยนะใน ID ผมเนี่ย แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมอะเล่นไม่เป็น <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำ rank สูงขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ฝึกมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะก็เล่นสบายๆแล้วนะสำหรับเวอร์จิลผู้ข้ามมิตินะครับ เดี๋ยวรออีกคนนึงนะฮะ เสียดายที่ไม่มีชุด costume นะ ถ้ามีชุด costume ก็จะหล่อกว่านี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยชุด costume เอามาขายแค่ตอนตัวมานะ แล้วก็ไม่มีการ rerun ไอตัวชุด costume ของอะไรอะ หลอดสายฟ้าผู้ข้ามมิติไม่มีเลยนะ ไม่เห็นเลย ตอนนี้ครบ4คนแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า กดเลยลูกพี่ ไป Let's go อ้าวไม่ทันแล้วไปแล้วนะฮะนึกว่าจะไม่กดซะอีก ผมลองดูเซตการ์ดไว้แล้วก็ อาจจะยังมีบางใบที่ต้องแก้นิดนึง มาบอสตัวแรกนะครับ อันดับแรกก็มาก่อนเลยฮะเฉือนมิติไปก่อนเลยฮะคมๆ ผมมันจะชอบเฉือนมิติกลางอากาศนะมัน รู้สึกว่ามันกดง่ายดีนะสำหรับผมนะ อันติไปเลย อ้าวยังติดอีกเหรอเอาไม่ติดแล้วสิ อ๋อปิงมันขึ้นนะฮะ ช่วงที่คงกระพันเนี่ยก็โจมตีเพื่อเอาเกจสมาธิให้มันเต็มไวๆนะฮะ เพราะว่าตัวเวอร์จิลเนี่ยคือสำคัญเลยนะเกจสมาธิเนี่ย พอมานาเต็มก็กดท่า อันติได้เลยนะครับเพราะว่าพอเรากดอันติแล้วเนี่ยเกจสมาธิมันก็เต็มเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับทำให้เราสามารถเฉือนมิติต่อเนื่องได้เลยนะฮะ รู้สึกว่าฟื้นฟูมานาของน้องเนี่ยน่าจะยังน้อยอยู่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยวนๆไป เฉือนมิติกับเปิดอันตินะวนๆไปแค่นี้เลยนะ ตอนนี้ก็รอฮะ รอให้บอสเข้าเฟสมันนะฮะเรียบร้อยเข้าแล้วนะฮะ แล้วผมก็เป็นคนแปลกเลยนะผม <laughs> ชอบโจมตีกลางอากาศแบบนี้มากกว่าโจมตีที่พื้นนะฮะ โอเคอันติเต็มแล้วก็ปล่อยนะฮะ เรียบร้อยครับบอสตัวแรกไปแล้วไปหวันแล้วนะฮะ โอ้โห drop ดีอยู่นะ ตั๋ว4ใบเพชรแล้วก็ได้ลูกตาทองก็ถือว่า drop ดีอยู่นะครับ จริงๆถ้าเกิด ID ผมเนี่ย ไม่ติดว่าเปย์ไปเยอะแล้วนะก็ อยากหาซื้อ ID สวยๆนะ หลังๆมามีแต่คนขาย ID สวยๆแบบเยอะมากเลยนะแล้วราคาแบบว่า ถูกมาก อีกสิ่งหนึ่งก็คงเป็นเพราะว่าผมเนี่ยมาเล่นเซิร์ฟเดียวกับน้องด้วยนะครับก็เลยแบบเป็นความผูกพันกับน้องนะก็ไม่อยากย้ายเซิร์ฟด้วยส่วนหนึ่ง นี่แน่ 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 เอาแล้วใกล้หมดแล้ว มา เกาะหมดแล้ว ไอ้ ต่อด้วยอันติ น่าจะทันนะฮะก่อนที่มันจะเข้าเฟสบินเรียบร้อยครับ ถ้าเกิด damage เราหนักพอเนี่ยมันจะข้าม phase ไปเลยนะครับแบบที่ผมทำเมื่อกี้นะฮะ ไอ้ เอาลืมไปว่ามาน้ำเกตสมาธิมันไม่พอครั้งที่4นะฮะ เรียบร้อยจบไปแล้วนะอีกบอสตัวที่2สำหรับใครที่ยังเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็ยังเล่นตัว เวอร์จิลผู้ข้ามมิติไม่เป็นเนี่ยก็สามารถดูคลิปเจาะลึกเวอร์จิลผู้ข้ามมิติใน playlist ของผมได้เลยนะครับผมสอนรายละเอียดต่างๆของเวอร์จิลผู้ข้ามมิติโดยเฉพาะในคลิปนั้นนะครับ ชื่อคลิปว่าเจาะลึกเวอร์จิลผู้ข้ามมิตินะครับ บอสตัวสุดท้ายนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมลืมตัวนะว่าเริ่มเกมมาเกจมันเต็มนะฮะผมก็เข้าไปฟันก่อนเลย โอเคเรียบร้อยฮะ เราก็มาประจำลูกตาของเราเลยนะลูกตาที่เป็นเกาะ stack นะฮะ เอาโดน เมื่อกี้โดนขัดนะฮะ โอเค เดี๋ยว อย่าบอกว่าเมื่อกี้ลูกตายิงไปแล้วเนี่ยโอเคสวย เอา ชิบหายแล้ว โอเคลูกตาแตกพอดี เออ อยู่ๆก็บังคับไปทางอื่นเฉย เกือบตายด้วยเราเนี่ยแหละเกือบตาย นี่สินะ ที่มาของคำว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ เอาเฉือนเฉือนโอ้โหยังไม่เต็มอีกโอเคเต็มแล้วมิติพาไปเลยอันตินะครับเรียบร้อยไหม โอ้โหไม่อะไม่เรียบร้อยนะฮะอย่างแรกตอนนี้คือเก็บเลือดก่อนนะฮะ หาเลือดก่อนนะฮะ ถ้าเมื่อกี้ติดคีย์ก็น่าจะตายพอดีนะ โอเค เราคงต้องมาอันนี้ก่อนนะฮะ ต่อไปก็เป็นเกาะสแต็ก โอเค แล้วก็ไปฝั่งนู้นนะฮะ โอเคพอดีเป๊ะเลยนะฮะ โชคดีมาก เนี่ยรอบนี้ตายแน่นอนฮะอันติเรียบร้อย ปาบเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวิธี <laughs> สำหรับการเล่นเวอร์จิลผู้ข้ามมิตินะครับก็ยังเป็นตัวละครที่ยังเล่นสนุกอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของ ID กันนะฮะก็คือตัวละครนะครับ อันดับแรกเลยก็มาดูตัวละครนะครับก็นี่ฮะแรง26นะครับแล้วก็ตัวละครมีไม่เยอะนะครับ หลักๆน้องก็ กดมาแต่ตัวทีมกายภาพนะครับก็ ในตอนนี้มันยังมีตู้ V เสือดำอยู่นะครับก็ถ้าเกิดต้องการซับของ ทีมกายภาพกับสายฟ้าเนี่ยไปกดได้เลยนะฮะซึ่งแน่นอนว่า ยังไง V เสือดำมันก็ดีนะฮะ อันนี้ก็เป็นเซตการ์ดเวทที่ ผมเลือกใช้อยู่นะฮะ อาจจะต้องแก้ใบที่3นะครับก็คือแก้ออฟรองนะครับออฟหลักก็เอาเป็น Critical Damage เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้ rune นะครับ rune อ้าวอันนี้ยังไม่เต็มซะงั้นเราก็นึกว่าเต็มแล้ว เนี่ยแต่ว่า rune อันนี้เนี่ยเลเวล5แน่นอนนะฮะ3เม็ดเพราะผมเป็นคนแนะนำให้ทำเอง นี่ rune เลเวล5นะครับ แล้วมีอะไรอีกอะ มาดูเพชร เพชรเหลือ 15,499 นะครับแล้วก็ตั๋วกดตู้ตัวละครมี51ใบนะครับแล้วก็ ตั๋วตู้อาวุธมีทั้งหมด117ใบนะครับส่วนอันสุดท้ายมีแค่8ใบ แล้วก็ต้องมาดูอะไรดูกระเป๋า ก็น่าจะมีแค่ประมาณนี้นะกระเป๋า อันนี้เป็นหน้าไอเทมนะฮะ แล้วก็วัสดุ การ์ดเวทก็เดี๋ยวค่อยดูกันเองนะฮะแต่มันก็โอ้โห เอาจริงก็เยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะมีดีๆหรือเปล่านะฮะเพราะว่ามันเป็นแบบ new หมดเลย แล้วก็มีอะไรอีกที่ต้องดู อันนี้แพ็ครายเดือน อ๋อรายเดือนหมดแล้วนะครับไม่ รายเดือนหมดแล้วเราไม่ได้ซื้อ อันนี้มีเท่าไหร่ โอ้โหแต่หมดแล้วอันนี้มีแค่3นะฮะ เล็กน้อยมาก อันนี้ก็ไม่มีอะไร ถ้าเกิดมีเพื่อนๆท่านไหนสนใจ ID เวอร์จิลผู้ข้ามมิติก็สามารถ สอบถามคุยกับน้องเจ้าของ ID โดยตรงได้เลยนะครับ น้องเนี่ยบอกว่าจะขายที่ราคา 3,000 นะครับแต่ก็สามารถต่อรองได้นะครับลองไปคุยกับน้องดูนะครับผมก็เป็นคนกลางให้เฉยๆนะครับ ที่เหลือน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับถ้ามีอะไรสงสัยนะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปเอาเวอร์จิลผู้ข้ามมิติแรงเอียกมาเล่นให้ดูก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ